ประเด็นเรื่องกรณี ลิสโฮทรัพย์อิงสิทธิ์
อ๋อค่ะ
จากเช่าไม่เกินสามสิบปีให้ไปศึกษาว่าจะทำเป็น
เก้าสิบเก้าปี
ลิสโฮ เก้าสิบเก้าปี
ค่ะ
ลิสโฮหรือทรัพย์อิงสิทธิ์ไม่เหมือนกับเช่าเสียทีเดียว
ค่ะ
มันคือเช่ารูปแบบหนึ่ง แต่เช่าแล้วไปทำอะไรก็ได้
ค่ะ
เสมือนเป็นเจ้าของเลย
ค่ะ
เป็นเวลาจากปัจจุบันคือสามสิบเปลี่ยนเป็นเก้าสิบเก้าให้ไปศึกษา กับเรื่องเพิ่มสัดส่วนการถือ เชื่อมสัดส่วนการซื้อห้องคอนโด จากไม่เกินสี่สิบเก้าของต่างชาติเป็นไม่เกินเจ็ดสิบห้าแต่ไม่มีสิทธิ์โหวต ไอ้ส่วนที่เกินสี่สิบเก้าขึ้นไปเพื่อให้คนไทยยังมีสิทธิ์มีเสียงมากกว่าครึ่งของคอนโดอาคารชุด คุณหญิงสุดารัตน์หัวหน้าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเมื่อวานนี้ มีความเดือดมาก
บอกการที่ให้ต่างชาติเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี กับการที่คนไทยต้องถูกยึดบ้าน อะไรสำคัญและต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนมากกว่ากัน
อืม
โดยเฉพาะสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ว่าจะไปที่ไหนจะเป็นวงนักธุรกิจหรือไปเดินตลาด ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเศรษฐกิจแย่รายได้ลดของแพงทั้งแผ่นดิน คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าเศรษฐกิจสุดครั้งนี้มันแตกต่างจากในยุคต้มยำกุ้งนะ ยุคต้มยำกุ้งอ่ะคนรวยล้มแต่ยุคปัจจุบันอ่ะคนจนตาย แล้วก็ลามขึ้นมาสู่คนชั้นกลาง ซึ่งคือทั้งหมดของคนส่วนใหญ่ของประเทศ รายได้ไม่พอรายจ่าย ต้องกู้มากินกู้มาใช้หนี้ครัวเรือนจึงได้สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์สูงกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ สิบหกจุดสาม ล้านล้านบาท
สินเชื่อก็มีปัญหาเป็นหนี้เสียไปเยอะแยะที่น่าห่วงที่สุดคุณหญิงบอกว่ายังไง
คนไทยต้องเสียหรือกำลังจะต้องเสียบ้านและรถ ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและเป็นเครื่องมือในการหารายได้
อืม
แล้วก็อ้างอิงตัวเลขเลยอะค่ะหนี้เช่าซื้อรถยนต์เป็นหนี้เสียเท่าไหร่หนี้ที่อยู่อาศัย เป็นหนี้เสียเท่าไหร่ บอกนี่แหละปัญหาเร่งด่วนที่รัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายกเศรษฐา ต้องแก้ให้คนไทยสามารถรักษาบ้านและรถของตัวเองไว้ได้ ด้วยมาตรการเร่งด่วน ยืดหนี้ปรับโครงสร้างหนี้เร่งสร้างรายได้ให้กับคนไทย ไม่ใช่ไปเร่งมาตรการให้ต่างชาติมาเช่าที่ดินได้ เก้าสิบเก้า ปี หรือไปเพิ่มอัตราส่วนการถือครองคอนโดจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยอ้างว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม อืม
ดิฉันไม่อยากจะใช้คำว่ารัฐบาลนี้กำลังขายชาติอย่างที่คนอื่นเขาว่ากัน
แล้วก็บอกว่าอยากให้คุณเศรษฐาในฐานะผู้นำประเทศ
ได้คิด ระหว่างการจะออกมาตรการให้คนไทยสามารถรักษาบ้านรักษารถที่ถูกยึดไปแล้ว หรือกำลังจะถูกยึด
อืม
กับการออกมาตรการยกกรรมสิทธิ์ที่ดินและคอนโดให้ต่างชาติอะไรสำคัญและเร่งด่วนมากกว่ากัน
อืม อืม นโยบายนี้คุณหญิงบอก อ้างความจำเป็นเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์คือบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายที่ครอบครัวของนายเศรษฐาและพรรคพวกเป็นเจ้าของ
โอ้โห
อันนี้เป็นข้อกล่าวหาค่ะ
พุ่งเป้าไปเลย พุ่งเป้าไปเลยนะเนี่ยคุณหญิงเนี่ย ผู้รับประโยชน์ก็คือบริษัทอสังหาทั้งหลายที่ครอบครัวนายเศรษฐาและพรรคพวกเป็นเจ้าของ ซึ่งในข้อเท็จจริง
ยอดขายของอสังหาลดลงจริงแต่เมื่อไปดูผลประกอบการบริษัทอสังหาส่วนใหญ่ยังทำกำไรได้ดีเพียงแต่ว่ากำไรลดลงกว่าในอดีต
อืม
ดังนั้นเมื่อเทียบกับความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่คนไทยส่วนใหญ่กำลังทุกข์ยากกับรายได้ที่ไม่พอกับรายจ่ายหนี้สินท่วมหัว
อืม อืม
การที่บ้านรถถูกยึดหรือกำลังจะถูกยึดอะไรสำคัญกว่ากันอะไรเร่งด่วนกว่ากัน
อืม อืม
เราจะปล่อยให้คนไทยโดยเฉพาะคนตัวเล็กถูกละเลยมองข้ามไปอีกนานแค่ไหน
อ้าว นี่ เดือดมากเลยไหมอ่ะ เดือดจัดเลย